ไลค์ไปที่ชอบ
นี่ครับ เขาวงกตที่ ริบลี่นะครับ ก็มันเป็นห้องกระจกนะ แล้วก็สามารถเล่นได้แบบว่าหลากหลายมากแต่ต้องใส่ถุงมือถุงเท้าด้วยนะครับ ต่อไปก็นายอาร์ตก็จะพาไปลุยที่บ้านผีนะครับ อันนี้นายอาร์ตเขา request มาเลยครับว่าเขาขออยู่หลังนะครับ เพราะอะไร ไปดูเลยดีกว่าครับ
ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับ เราอยู่หน้า Haunted Adventure โอ้เหมือนมีพลังงานบางอย่าง อยู่รอบตัวผม พลังงาน โอ้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันว่า มันจะน่ากลัวขนาดไหน และมันจะมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ ราคาลืม นี่ ใช่ใช่นี่ผีดุเลยเห็นไหมผีดุเลยนุกนี่เห็นไหม590 บาท กับ490 บาทเด็ก ข้อห้ามนี่คือห้ามเปิดไฟ ห้ามเปิดไฟห้ามวิ่ง แล้ว
ห้ามแตะ
โอ้โหเสียง monotone เสียง monotone มากคุมตีน ไปเราเข้าไปลุยข้างในดีกว่า ไปนุกไป อะไร เล่นอยู่ข้างหน้า อะไร อะไรนี่เรามีคนประกบหลังอยู่ ว้าว อันนี้ คือบ้านผีสิงครับดู แค่ทางเข้าครับ เราใจแล้วเฮ้ยกระจอกเว้ยเฮ้ยอันตามหน้าเว้ยกระจอกอ่ะ มาแล้ว ไอ้เสื้อกูยืดแน่เลย
ประตูที่ท่านกำลังยืนอยู่ณขณะนี้ในอดีตเคยถูกเรียกว่าประตูแห่งความตาย เนื่องจากเป็นประตูที่ใช้ในการขนย้ายศพเข้ามาในโกดัง
ก่อนที่เราจะเริ่มต้นการผจญภัยในโกดังร้างแห่งนี้ก็ผมขอเล่าประวัติความเป็นมาสั้นๆเกี่ยวกับบริษัทแห่งนี้ เอาละตามก็ผมมา เอาละในเมื่อทุกท่านพร้อมกันแล้ว ก็ผมก็ขอกล่าวคำอำลาและขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี
โชคดี เอาไหม
เนี่ยกลัวเนี่ยไม่ต้อง
อะไร
เอาแล้วจะเดินไปทางไหนอะ ตามก็ระวังนะ
ไปตามกล้องตามกล้องไป ลงไปเลย
อันยังไม่เข้าอีกเหรอ
ไป
อุ้ย
ไป
โอ้ตอนไหนวะเนี่ย โอ้ยยังไม่จบอีก
ไป
โอ้ย ทางไหนวะเนี่ย กระโดดลงแม่งเลย ยังไม่หมดอีกเหรอ สักทีเถอะพี่
เอา GoPro เลยไหม โอ้ยเป็นยังไงบ้างครับเป็นยังไงบ้างจากบ้านผี
ไม่น่ากลัว
เหรอ มันบอกไม่น่ากลัวนะนี่ดูลูก บอกไม่น่ากลัว ดูหน้าเนี่ยแล้วดูหลบหลังตลอดบอกไม่น่ากลัวยังไงวะนุ๊กฮะ เรียกได้ว่า น่ากลัวมากน่ากลัวจริงๆน่ากลัวครั้งที่แล้วที่เราไปที่บัดดี้ฮอสพิทอลมาอันนี้ผมว่าน่ากลัวกว่าเยอะนะผีมันเยอะกว่า แล้วมืดมากด้วย เดี๋ยวเราพักหายใจก่อนเมื่อกี้หายใจไม่ทันเลย เดี๋ยวเราขอเลือกรูปหน่อยเขามีรูปให้ด้วยนะเวลาเราเข้าไปเล่นเนี่ยเขามีถ่ายให้ด้วย นี่
หลังจากที่เข้าชมเสร็จเรียบร้อยแล้ว
นี่คือภาพถ่าย อันนี้คือภาพถ่าย นี่โชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อย
หน้าอย่างมันอ่ะ
โชว์กล้องหน่อยแน่นะมีภาพถ่ายด้วยเป็นที่ระลึกในการมาเที่ยว Hunter Adventure สุดยอดมากครับขอบอกเอาไป10 กะโหลกเลยอันนี้ น่ากลัวมากยิ่งไอตอนไอสุดท้ายนะ ที่มันวิ่งตามเนี่ยโอ้โห จะตายอ่ะมีกลิ่นเลื่อยด้วย เดี๋ยวเราขอดูรูป ไอ้ทุก รูปอะไรวะแดนอ่ะ
จากรูปที่มาที่เห็นก็ ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ใช่ไหมครับแต่ว่าในอาร์ตนี่รู้สึกว่าจะฟินมากครับเทปนี้นะครับเพราะเกาะติดสาวๆตลอดเลยนะครับก็ต้อง ขอบคุณนะครับทาง Ripley นะครับที่เอื้อเฟื้อเครื่องเล่นต่างๆให้เราได้เล่นนะครับใครสนใจก็ไปเล่นได้ครับที่ Ripley นะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วพบกันอาทิตย์หน้าจะไปที่ไหนอะไรยังไงติดตามครับ
ไปที่